สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ เจอ Khawnorkna Netherlands อีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ยินดีต้อนรับพี่น้องทั่วโลกเลยนะคะ เข้าสู่ช่อง Khawnorkna Netherlands กับพี่น้อง วันนี้ Khawnorkna ทักทายจากที่ทำงานกับพี่น้องค่ะ ก็นี่แหละวันพฤหัส Khawnorkna มาทำคลิปสั้นๆ กับพี่น้องค่ะทำคลิปสั้นๆ ตอนที่นั่งพักดื่มน้ำกับพี่น้อง Khawnorkna อยากจะมาตอบคำถามพี่ท่านหนึ่งนะคะ พี่ท่านหนึ่งถาม Khawnorkna มาว่า น้อง Khawnorkna พี่เป็นครูเกษียณ 60 ปีต้นๆ อายุนะคะอายุ60ปีต้นๆ น้องว่าถ้าพี่อยากจะมีคู่ชีวิตเป็นชาวเนเธอร์แลนด์แบบน้องพอจะมีโอกาสไหม ฝรั่งเขารังเกียจสาวแก่ไหม <laughs> พี่ก็บอกว่าเขา60ปีต้นๆ แล้วก็ถามว่าฝรั่งอ่ะ จะรังเกียจสาวแก่อย่างเขาไหม Khawnorkna ก็ช็อกกับคำถามนี้นะ ช็อกคือว่าอย่างไง กับพี่น้องคือว่า คนอายุ60ปีต้นๆนี้นะ คนอายุ60ปีต้นๆนี้มันไม่ใช่คนแก่เลยนะคะพี่น้องค่ะ ที่เนเธอร์แลนด์นะถ้าก็ เรียกว่าคนแก่นี่คนต้องอายุ โน้นค่ะอายุเริ่ม80นะคนแก่ เริ่ม80พอ90ปีจะเป็นคนชรา90ปีจนถึง100ปีคนชราก็เดี๋ยวก็เสียชีวิตพอแก่ไปก็เสียชีวิต นั่นแหละ ก็80ปีถึงจะเรียกว่าคนแก่แล้วพี่ก็60ต้นๆนะพี่เป็นคนสาวนะคะไม่ใช่เป็นคนแก่ค่ะ Khawnorkna อยากจะบอกอย่างนี้นะคะ ถ้าพี่จะหาแฟนฝรั่งอ่ะไม่ว่า เหมือน Khawnorkna นะอาจจะมีแฟนคนเนเธอร์แลนด์หรือประเทศไหนก็ตามนะคะ ได้หมดเลยค่ะพี่เพราะพี่ยังเป็นสาว60ปีต้นๆนี้ยังเป็นคนสาวนะ ก็นั่นเลยค่ะ พี่ทราบไหมคะผู้หญิงไทยเป็น ฝรั่งก็ชอบผู้หญิงไทยนะคะพี่ ผู้หญิงไทยจะมีวัฒนธรรมประเพณีอันเก่าแก่มาแต่ช้านานตั้งแต่ปู่ย่าตาทวดของเรานะ เราเป็นคนอ่อนน้อม อ่อนน้อมสดใสร่าเริงแล้วก็มีวัฒนธรรมประเพณี ที่ดีงาม ยิ้มแย้มแจ่มใสมาแต่โบราณกาล แล้วทีนี้ เป็นแม่บ้านแม่เรือนที่ดี เป็นอะไรอะเป็น ผู้หญิงไทยจะมีความละเอียดอ่อนในเรื่องเล็กๆน้อยๆผู้หญิงไทยจะมองเห็นว่าโน่นนี่นั่น ความเอาใจใส่เรื่องเล็กๆน้อยๆ แล้วทีนี้ นั่นแหละค่ะแล้วทีนี้ ฝรั่งชอบผู้หญิงไทยมากเลย ไม่ว่าจะเป็นเนเธอร์แลนด์หรือว่าในประเทศอื่น พี่ก็หาได้หมด ไม่จำเป็นต้อง เป็น ผู้ชายเนเธอร์แลนด์ขอให้พี่ใจกล้าแล้วกันนะคะ ขอให้ใจกล้าถ้าสมมติว่าอยากมาเดินสายฝอ เป็นอะไรที่แบบ พี่ต้องหาความอะไรอะ เรื่องราวความรักดีๆ มีอะไรที่ดีๆ มาให้กับตัวเอง คือว่าหาสิ่งดีๆ มาให้กับตัวเอง อยากเจอฝรั่งสักคนที่เขาสามารถดูแลเราได้ ก็หาเลยค่ะ หาเลยไม่จำเป็นไม่นั่นเลยค่ะ ไม่แก่เลย Khawnorkna จะบอกนะ ผู้หญิงไทยนะผิวสวย ผิวสีน้ำผึ้งน้ำตาล ผิวสวยตัวเล็กๆ แล้วก็ รูปร่างหน้าตาน่ารัก ฝรั่งเขาจะชอบมากเลยบุคลิกนะ ยิ้มแย้มแจ่มใสไปไหนนะ เดินจะเดินจะเหินเขา ก็มองเห็นอะไรอย่างเงี้ยว่าเป็นคน เอเชีย ฝรั่งก็ เปอร์หลายนะเปอร์เซ็นต์เยอะนะเขาชอบคนเอเชียนะคะ พี่น้องค่ะ เพราะฉะนั้นพี่นะคะพี่ไม่ต้อง <laughs> คิดว่าพี่เป็นคนแก่เลย ไม่ใช่คนแก่ค่ะ60 ปี แฟนฝรั่งได้เลยค่ะ หาได้เลย ให้ใจกล้าค่ะ เราหาสิ่งที่ดีๆ ให้ เข้ามาในชีวิตเราค่ะ แล้ว Khawnorkna ว่า ถ้าพี่นะคะ <laughs> รีบรีบหานี่ <laughs> ก็รีบได้เลยนะ Khawnorkna ว่าอย่างนั้นนะคะพี่ขาเพราะฉะนั้นคนไทยมีเสน่ห์แล้วก็มีผิวที่สวยรูปร่างลักษณะ ของคนไทยมีเสน่ห์แล้วก็ที่สำคัญคือ คนไทยจะ สะอาดสะอ้านนะกลิ่นตัวนี้ไม่มีกลิ่นตัวที่ไม่มีเขาชอบจังเลยค่ะเขาบอก แบบสะอาดอะกลิ่นตัวไม่มีอะแบบสะอาดหมดจดจะออกไปไหน เห็นไหมคะเรา จะใส่เสื้อผ้าเก่าเสื้อผ้าใหม่เสื้อผ้าแพงหรือไม่แพง แต่ เราเป็นคนสะอาดฝรั่งก็จะชอบค่ะแล้ว อีกอย่างหนึ่งอาหารนะอาหารไทยอาหารไทยโอ้อร่อยมากเลย นั่นแหละก็มีเสน่ห์หลายอย่างนะ นั่นแหละค่ะไม่ต้องคิดมาก คือว่าถ้า60 ปีนี้ Khawnorkna อยากจะบอกเลยว่า เป็นคนที่สาวสวยมีเสน่ห์ ผิวขาวผิวดำผิวยังไงไม่ว่าค่ะ ผิวสีแทนหรือผิวอะไรไม่คิดมาก ขอให้ใจกล้าค่ะ ขอให้ใจกล้า เพราะฉะนั้น Khawnorkna มาตอบคำถามว่า พี่ก็ถามว่า 60 ปีต้นๆเขาจะ หาฝรั่งได้ไหม ได้ 100% 1000% เลยค่ะ จะบอก แล้วก็ ฝรั่งจะไม่รังเกียจ ผู้หญิงไทยเขาจะไม่รังเกียจถ้าเราทำตัวดี เราไม่ทำตัว โกหกหลอกลวงโน่นนี่นั่นนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คลิปสั้นๆ มาตอบคำถามพี่คำถามพี่มานานแล้วแหละสักพักแล้วประมาณ 3-4 อาทิตย์แล้วแต่ Khawnorkna ตอบเอาไว้แล้วแต่ลืมลงก็เลย มาตอบใหม่อีก หาไม่เจอ เอาทิ้งไปแล้วสงสัยก็เลยลืม เมื่อเช้าก็เห็นยังไม่ได้ตอบนี่ ก็นั่นเลยค่ะพี่ขาขอบคุณมากค่ะสำหรับคำถามดีๆสำหรับคลิปนี้นะคะ ข้าวนอกนาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เดี๋ยว ขึ้นไป ดูในห้องน้ำดูแลในห้องน้ำหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นอีก โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ